ทำไมแฟนแมนยูถึงต้องมีเสื้อเหย้าฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ไม่ใช่เพียงแค่ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพฤดูกาลที่ผ่านมาเท่านั้น แต่ยังมีสตอรี่ที่ถูกหยิบยกมาใช้ในการดีไซน์คือ Connect Club and City ที่ซึ่งผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมของสโมสรและวัฒนธรรมของเมืองแมนเชสเตอร์เข้าด้วยกัน โดยได้แรงบันดาลใจมาจากสะพานยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม เออร์วิลสตรีทบริดจ์และดอกกุหลาบแห่งแลงคาเชียร์ที่ได้ผสมผสานทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันในรูปแบบ Geometric ในส่วนของคอเสื้อก็จะเป็นคอวีไขว้กันมีแถบขาวแดงดำสลับกัน ส่วนหัวไหล่ก็จะมีขีดสามขีดสีดำสไตล์ Adidas ตรงแขนก็จะสกรีน ดี เอ็กซ์ ซี Technology ส่วนด้านหน้าก็จะสกรีน Team Viewer และตราสโมสรก็จะเป็นแบบปัก และโลโก้ของ Adidas ก็แบบปักเช่นกัน เทคโนโลยีจะเป็น Aero Ready เนื้อผ้าจะเป็น Polyester Recycle ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีลวดลายของดอกกุหลาบแลงคาเชียร์อยู่บนเสื้อด้วย ส่วนด้านข้างของตัวเสื้อก็จะเย็บเป็นริมขอบสีดำยาวไปจนถึงด้านหลังจนไปถึงขอบด้านข้างอีกด้านหนึ่ง ในส่วนของตัวเสื้อด้านหลังก็จะมีที่ว่างให้สกรีนชื่อและเบอร์ ส่วนด้านตรงจักแร้ก็จะใช้ผ้าตะข่ายสีดำเพื่อระบายอากาศ ซึ่งตัวที่ผมนำมารีวิวนี้เป็นเกรด Replica ผลิตในประเทศเวียดนาม ราคาเต็ม สองพันเก้าร้อย ซึ่งตอนนี้ลดราคาอยู่รีบไปตำ เดี๋ยวเรามาลองสวมใส่กันดูนะครับ ที่ผมใส่ก็จะเป็นไซส์ L นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าเสื้อตัวนี้เป็นทรง Slim Fit มันก็จะค่อนข้างพอดีตัว ถ้าใครอยากใส่หลวมๆหรือ oversize ให้ขยับขึ้นไป เอ็กซ์ แอล หรือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ได้เลยครับ